วันนี้ได้เปลี่ยนเวรใหม่แล้ว15 วันครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นเวร ล้างห้องน้ำในหอชื่อสมโพธหัวหน้าเนาะแล้วก็มีปริชา แล้วก็มีใครอีกปริชาและก็กิ่งศักดิ์ และใครอีกนะเมื่อกี้อ่านเจอ
อรพาม
อรำพาเอาขัดโถส้วมก่อนนะครับเพราะว่าเน้นเรื่องโถส้วม พอเรื่องโถส้วมขัดข้างในเลยที่เป็นสีเหลืองๆน่ะ
สีเหลืองไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วก็ขัดซ้ำอีกก็ดีเพราะว่ามันจะได้ ยิ่งขัดทุกวันเนี่ยโอ้สวยงามมากเลย ไม่ต้องปิดประตูนะครับทำห้องน้ำเนาะ เสร็จแล้ววิธีล้าง ข้างนอก ล้างข้างนอกนะล้างยังไงก็ได้แต่ขอให้ล้างเอาไอ้โถส้วมก่อนให้สะอาดก่อน อันนี้เป็น ความประกาศความดีของนักเรียนที่ทำโถส้วมข้างในอย่าให้มีสีเหลือง จุดเน้นนะครับจุดเน้นตรงนี้แหละนอกนั้นเราก็ล้างธรรมดา เอาอะไรมาล้างก็ได้เนาะ ยังเหลือ และเวรน้ำเวรห้องน้ำในหอมีอยู่4 คนนะครับ อันนี้คือเวรห้องน้ำในหอ เดี๋ยวครูจะดูว่าเวร อันนี้ก็คือเราขัดโถส้วมเสร็จแล้วเราก็สามารถ สะอาดได้แล้วเพราะว่าเราก็เอาให้มันหอมอย่างเดียว อันนี้คือได้ทำเวรห้องน้ำในหอขัดโถส้วมอันดับแรก เสร็จแล้วต่อมาเราก็ล้างให้มันหอมเวลาเข้าห้องน้ำ เนาะเราจะ เอาเทพวกน้ำยา ล้างห้องน้ำนี่ให้สะอาด และเราก็ขัดโถส้วมเสร็จทำไมไม่ใส่รองเท้าคะเนี่ย กลัวมันจะเป็นพยาธิขึ้น
ครับวันนี้ทำเวรหอแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนครูจะไปหาก่อนเนาะก่อนนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครูทำตัวนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะไปหาเวรหอก่อนเนาะ เวรหอนี่มาตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูได้ถ่ายเวร ห้องน้ำในหอ
ครับ
เอาเวรห้องน้ำนอกหอเนาะเอาเจอจัดการก่อนนะครับเวรห้องน้ำ เวรหอมี สารวินแล้วก็ถูด้วยเอาผ้าถูด้วยนะ เอาผ้าถูด้วย วันนี้ได้เวรที่สองแล้ว เวรที่สองเอาผ้าถูก่อนแล้วจะไปถนนต่อ สารวินเอาผ้ามาถูก่อนเนาะ ผ้ามีอยู่ เพราะว่าเรากวาดอย่างเดียวนี้กริดนี่อยู่เวรอะไรครับกริด อยู่เวรอะไร อ่ะไปเลยครับนี่ ลูกน้องอยู่นี่ไอ้ทาดาทำงานเลยวันนี้มีทำสองคนแล้ว ถูก่อนเลยถูก่อน
อยู่เวรอะไร
กริดอยู่เวรอะไรถามกริดดู
พี่
เดี๋ยวครูไม่ได้จำไม่ได้เยอะเลย อ้าว
เชื่อแล้วก็ที่นี่
ถูก่อนนะครับถูก่อนแล้วจะไปถนนต่ออีก
เดี๋ยวนะ เวกี้ขยะ
เป็นเก็บขยะเดี๋ยวครูจะดูตัวนี้ก่อน
เชื่อไว้คือ
ดูถูก่อนนะถูก่อนแล้วจะไปถนนต่ออีกเนาะเพราะว่ามันมีทั้งกวาดและมีทั้งถูทาดา กับเดี๋ยวกรีดไป มันติดอยู่ในวิดีโอเดี๋ยวติดกรีดไปข้างนอกเลยครับแสดงว่าอาศัยไฟเนาะตอนนี้ อันนี้อยู่เวรอะไรครับ
จราจรครับ
อ๋อจราจรมันไม่อยู่ชื่ออยู่นะตอนนี้ปริชากำลังถูนะครับถู
ไม่ใช่ปริชาครับ
เอ้ยไม่ใช่สุดแดนกำลังเวรห้องน้ำในหอไม่ใช่เวรหอมีสารวินใช่ป่ะ สารวินที่ใช่ไหม สารวินพิมุกแล้วก็สุดแดนแล้วก็ออนรำใครอีกนะจำไม่ได้ละ สารวินหรือเปล่า สารวินตอนนี้ เดี๋ยวไปดูข้างบนต่ออีก <coughs> ตอนนี้ถู มันจะต้องมีด้วยนะครับจะต้องถู เดี๋ยวครูจะไปดูข้างบนต่อก่อน สารวินอยู่ไหนตอนนี้
สารวินบอกว่าปวดท้องไปห้องน้ำ
ไปไหนนะ
ไปห้องน้ำ
อ๋อไปห้องน้ำสุดแดนกับใครนะมีครูจำไม่ได้หรอกมัน ครูเปลี่ยนเวรใหม่จำไม่ได้อันนี้คือสุดแดนแล้วก็อรำพาป่ะจำไม่ได้
ไม่ใช่ธาดาครับ
ธาดาไปไหนแล้ว
ธาดานี่ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวไปข้างบนหน่อยมันมีหอมันต้องมีสองจุดนะทางโน้นด้วยทางนี้ด้วย ทางนี้กว่าแล้วเราก็ไปทางโน้นต่ออีก ใครนะสารบินมา อันนี้ครู เราถูแล้วตัวนี้ถูมาทางนี้ด้วยถูมาทางนี้ด้วย เท้าถูมาตรงนี้ด้วย แล้วก็ไปทางโน้นเดี๋ยวไปบอกธาดาให้ไปทำความสะอาดทางโน้นมีสี่คนเนาะครูจำหัวหน้าชื่อสารวินใช่ป่ะ เดี๋ยวตามล่าสารวินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นต่อนะครับเดี๋ยวไปเรียกธาดามาเนาะไปเดี๋ยว สุแดนมาเลยครับไปทางโน้นต่อเนาะ ตอนนี้เวร หอพัก ชื่อธาดา และสารวินเนี่ยนะเดี๋ยวครูจะ กวาดก่อนกวาดก่อนกวาดก่อนนะเดี๋ยวครูจะมาดูตอนถูอีกเนาะ ครูจะให้สารวินทำข้างบนก่อน สารวิน ทำข้างบนเลยครับ และไม่ต้องมีกวาดและมีถูด้วยมีสองอย่างนะ การทำความสะอาดต้องมีสองอย่างตอนนี้ธาดากำลังกวาดอยู่ จัดการกวาดเลยครับกวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนถูด้วยนะ กวาดดีๆแล้วก็ไม้ถูอยู่ที่ธาดา นะเดี๋ยวครูจะไปหา ธาดาก่อนนะ ครูจะไปหาธาดาก่อน ธาดากวาดเสร็จหรือยังครับ กวาดเสร็จหรือยัง กวาดไปทางไหนเอ่ย
นี่ครับ
กวาดแล้วถูเลย เดี๋ยวสารวินก็จะได้เอาไปดูด้วย และน้ำไม่ใส่เหรอน้ำใส่ยัง
ใช่ครับ
เนี่ยมันต้องทำตามขั้นตอนไม่ใช่หนีไปถ้าเกิดครูไม่มาคุมนี่ลำบากขนาดเลย หนีอย่างเดียวอ่ะ
พุทธศิลป์ครับ
ทำเสร็จที่ไหนทำที่ไหน ไม่ได้จับแค่นั้นเองจับปุ๊บหนีเลยครูเห็นเรา
ตอนที่คุณไม่มาล่ะ
ครูเห็นเราจับแล้วก็เราก็ไปเลยแต่คนอื่นก็ถูต่ออ้าวทำเลยครับไม่ต้องนั่นเพราะว่าครูว่าคนที่รับผิดชอบนะ
ไม่ใช่ว่าทำเลยดิ
ทำงานแบบอันนี้เห็นไหมต้องใช้ระบบนี้แหละ อันนี้คือถูและก็เอาไปให้ สารวินข้างบนด้วยอันนี้คือ เวรหอนะ เวรหอ ถูต้องถูให้หมดเลยเขาเรียกว่าจะต้องโดนกวาดด้วยและโดนน้ำด้วยสองอย่างนะ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาให้สารวินข้างบนเลยครับ แล้วก็สารวิน เอาขึ้นไปหาสารวินเลยเอาไป ไม่โดนน้ำหรือเอาน้ำใส่ยัง
ใช่ครับ
เอาไม้กวาดเก็บก่อนครับ เอาไม้กวาดเก็บก่อนต้องโดนน้ำโดนอะไร เดี๋ยวคุณจะดูสารวินต่ออีก ลงมาเลยครับ แบบนี้แหละมันหมดภาระเราแล้ว ไม่ใช่ว่าเราต้องรับผิดชอบนะเป็น เห็นไหมนี่เขาถูอย่างนี้แหละ อันนี้คือสารวินทำสารวินเป็นหัวหน้าเวรหอ นะหัวหน้าเวรหอ หัวหน้าเวรหอต้องรับผิดชอบตัวนี้เมื่อกี้เห็น โยงยุงบอกว่าเห็นสารวินอยู่ที่โน่นแสดงว่าสารวินนี้แสดงว่าสารวินมีสองร่าง ว่าเห็นสารวินอยู่ที่โน่นบอกว่า เห็นกับตาว่าเห็นกับตาเลยว่าสารวินอยู่ที่โน่นที่เล้าไก่ว่าโอ้โห เด็กมันพูดเถียงครูอ่ะชื่อยงยุงน่ะ นี่แหละเห็นไหมวิธีการกวาดทำหอเนี่ยมันจะต้องกวาดก่อนกวาดแล้วก็โดนน้ำนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะตามล่าคนที่เขาไม่ทำเวร แต่เมื่อวานนี้สารวินก็เก่งมากเลยที่ช่วยงานครูเมื่อวานแต่สารวินนี่ติดเล่นเนาะ ติดเล่นถ้าธรรมดาของวัยรุ่นเนาะต้องติดเล่น เล่นไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะนี่กวาดมาเรื่อยๆนะครับไอ้ถูมาเรื่อยๆแล้วก็ถูบันไดด้วยเนาะตามลำดับนะเราก็ต้องทำงานด้วยใจนะสนุก แต่ถ้าทำงานแบบ ไม่ งานแบบงานอะไรนะเขาเรียกมีสองงานใน YouTube อ่ะงานเหมา กับงานรายวันเป็นยังไง ครูเคยเห็นละงานเหมาเป็นยังไงงานเหมาคือโอ้ยทำแบบปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยอ่ะแต่งานรายวันนี้ก็โอ้ยอ่อนแอมากเลยทำแบบ ไม่เข้มแข็งเลยเพราะฉะนั้นเขาถึงเปรียบเทียบงานเหมาเป็นยังไง ตอนนี้สารวินเป็นหัวหน้าเปลี่ยนเวรใหม่แล้วนะครับดูให้ดีด้วยครูยังไม่ได้ปริ้นออกมาเลยเนาะ ใช่ไหมแต่สารวินดูชื่อหรือยังในของตัวเองอ่ะ ดูแล้วเราอยู่เวรหอเนาะ ได้เปลี่ยนเวรครูก็เปลี่ยนตามระเบียบตามกฎเกณฑ์เนาะมีวิธีเปลี่ยนอยู่ แสดงว่าครูก็ใช้เทคนิคแต่ก่อนนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวโทรศัพท์ครูเสียไปหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องเดียวอ่ะ <laughs> เหลือเครื่องเดียว เหลือเครื่องเดียวก็พอดี ใช้เครื่องเดียวแหละเพราะว่าแต่ก่อนนี้ครูใช้สองเครื่องเพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเครื่องนั้นก็คือ เสียละ ก็คือมัน ชาร์จไม่เข้าชาร์จแบตไม่เข้า นะ อันนี้ก็ สารวินได้ทำงานวันนี้เราได้กี่เวรแล้ว1เวรหอพัก2เวรห้องน้ำในหอ3ได้สองเวรละ ได้2เวรละ มาตัวนี้ต่อเลยครับมาตัวนี้ต่อไล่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 มาแล้วก็ลงบันไดครูจะถ่ายข้างล่างเนาะอันนี้ถือว่าเวรหอนี่สำคัญมากเลยนะครับ เวรหอสำคัญมากเลยไอ้ทิติโอ้เวรขยะใช่ใช่เวรขยะเวรขยะถูมาเลยครับถูลงมา เดี๋ยวครูจะสัมภาษณ์เวรขยะด้วยว่าขยะถึงไหนแล้วเนาะ อันนี้คือสารวินเนาะ คือทำหน้าที่เวรหอสะอาดถูกวาดถูหนอมีสองอย่างเนี้ย นะครับอันนี้คือเวรหอ ต้องสะอาดถูตลอดทุกจุด เพราะว่า อย่างกรณี อันนี้ก็คือไม้อย่างเดียวหอชายก็มีแต่ไม้ เป็นอาคารไม้ เนี่ยเราต้องถูบ้างเราโดนน้ำบ้างเนาะ เพราะว่าที่หอเรานี่จะต้องมีกวาดและก็มีถู ด้วยน้ำเนาะมีสองอย่าง เนี่ยต่อไปนี้สารวินก็จะดูแลจนถึงสิ้นเดือน เพราะว่ามันจะ15 วันครั้งหนึ่งเนาะ เอาละยังเหลืออีกแผ่นเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะไปดูเวรขยะต่อเนาะ
เอาตัวนี้ครับ
อันนี้คือเวรขยะนะครับเวรขยะที่
ว่าไปถอนหญ้า
เวรถอนหญ้านะครับเวรถอนหญ้าคือถ้าไม่บังคับนี่นะลำบากมากเลยตะวันอยู่เวรอะไรครับ
เลียเวขยะครับ
ตะวันอยู่เวรขยะขยะยังไม่เคลื่อนที่เลย
ตอนนี้เวขยะเสร็จแล้วก็เวถอนหญ้าเวถอนหญ้าเสร็จแล้วก็เวขยะอีก
ไม่ใช่ตอนนี้เราทำเวรอะไรครับ
ก็เวถอนหญ้าขยะครับเวถอนหญ้าครับ
เดี๋ยวครูไปอ่านครูต้องจดดูอย่างนี้ด้วยมันถามเขาอย่างเดียวไม่ได้หรอก อันนี้คือเราถอนตรงนี้จุดประสงค์คือเขาเข้าแถวตรงนี้เนาะ
ไอ้เจ้ามันจะไม่วิ่งอะไรยังวิ่งอะไรแจ้ป้าหัว
ไอ้ตะวันนี่เวรอะไรกันแน่วะ
เวทอยจันผมก็บอก
เวทถอยหญ้าครับ
ตะวันเวรถอนหญ้าเหรอ
เวทที่ผ่านมานี่ไม่ใช่เวทถอยหญ้าครับ
เวรไม่พูดเวรวันเนี้ย
เขายากครับแต่วันนี้
เวทนี้ต้องมา
โอ้สี่คนแสดงว่าวันนี้มาครบเลยสิเนี่ย
มาครบทีมครับ
นั่นแหละทำงานครับทำงาน
ทีมงานที่เหลือนี้ ไม่มีอยู่นั่นแล้วครับด้านหลังนี้ตัวอะไรครับอยู่ด้านหลัง
ถ้าเกิด ครูปล่อยว่าอ้าวทำเองเลยเงี้ย
ครับมันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ว่าอยู่ด้านหลัง
ไม่ต้องรีบทำงานครับ
จริงครูมันมีตัว
อันนี้เวรที่หนึ่งคือเวรหอพักเวรที่สองคือเวรห้องน้ำในหอ
ตัวจอดิ
เวรที่สามคือเวรถอนหญ้าได้สามเวรแล้ว
ตัวจอ
ยังเหลืออีกสองเวร
สองเวเหรอ
อีกสองเวรคือเวรขยะกับเวร ห้องน้ำนอกหอ
โทนี่เวขยะครับ
เขาครูว่าครูไม่ไปเรียนเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนให้เสร็จตรงนี้ก่อน
ถ้าพอกินขยะนี่ทำไมเรียกผมข้าแล้วนี่
ก็นะครับนั้น ด้านหลัง
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไอ้ทวินนี่มันไล่ไปเปิดน้ำเมื่อไหร่
เปิดแล้วเมื่อเช้าครับ
เติมน้ำเมื่อเช้าเต็มหรือยัง
ว่าเมื่อกี้มัวก็มาเปิดตั้งแต่ที่แล้วแล้ว
น้ำนี่คนไม่ค่อยดีนะครับ
ฮะ อันนี้ไอ้ล้างจานไง
ได้เวลาไปกินข้าวแล้วครับได้เวลาไปกินข้าวกี่นาทีแล้วครับ
เอาไว้ล้างจานให้ครูไม่ดูตรงนั้นหรอกนาฬิกาไม่ออก
เดี๋ยวครู
อ่ะ
ฮาชาเลยครับ
อันนี้ถ้าเราเข้าแถวตัวนี้เราจะต้องสะอาดแบบนี้ถูกแล้ว
เอาใจเถอะ
เมื่อกี้ทางชัยวัฒน์เสนอไปที่โน่น ไกลอีลิบเลย
ขออนุญาตครับ
อ่ะต่อเลยครับต่อเลยตัวนี้เอาเป็นแนวเป็นแนวไปเลยครับ
ก็จะได้กิน
เดินไปอ่ะ
ชุมพลนี่เวรอะไรชุมพล ฮะ
มีห้องนับ
เวรห้องน้ำไหนครับ
หัวหน้านะครับ
ห้องน้ำในหอหรือนอกหอ
นอกโรงเรียนครับ
ฮะ เวรเก็บขยะ ขยะเก็บหรือยัง จัดการเลยถ้าเห็นรถแล้วจะถ่ายวิดีโอได้
น้าแบบบ้าครับ
ไปเลยครับเวรเก็บขยะนะเว
ไปครับ
รขยะนะตอนนี้คือ สองคนนี่ทำแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นและสี่คนไอ้นัทไปไหนสุรชัยอ่ะ สุรชัย
เดี๋ยวให้มา
โอ้ยได้ไม่ครบ5 เวรวันเนี้ย เวรเก็บขยะ สุรชัยนี่มัน ไม่มีประวัติ การทำงานเลยเนี่ย เห็นชัยวัฒน์เห็นไหมดีมากเลยชัยวัฒน์อ่ะ ยังให้ครูคิดถึงบ้างเวลาจบไปอ่ะ เนี่ยทำงานแบบเอาตัวรอดแบบอาศัยโรงเรียนอยู่เฉยๆอ่ะ มันอยู่ในคลิปเลยเนอะนี่ ตอนนี้ยังเหลืออีก2 เวรคือเวรห้องน้ำนอกหอกับเวรขยะ2 เวรเนาะ ยังเหลือ2 เวรนะครับ เนี่ยมันคือมันต้องแบบนี้แหละถ้าปล่อยให้ทำเองไม่มีทางละลำบาก มันต้องแบบนี้แหละ อันนี้มันก็จะดีขึ้นค่อยๆทำไป เพราะฉะนั้นการถอนหญ้าเนี่ยถอนนิดถอนหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสองคนนี้ไม่หนีอีกสองคนนั้นหนีแล้ว ชื่อสุรชัยกับใครนะ สองคนมีใครนะ ตะวันอ๋อตะวัน ยังขาดอีกสองเวรคือเวรขยะกับเวรห้องน้ำนอกหอ อันนี้ถ้าเกิดเราเปิดอ่านนะครูยังไม่ได้ปริ้นออกมา ครูยังไม่ปริ้นออกมาเนาะ อันนี้คือเข้าแถวตัวนี้ตลอดเพราะฉะนั้นจะต้องสะอาด นั่นแหละ เมื่อกี้จะพาครูไปที่ดอกเข็มโน่นน่ะ ดอกเข็มโน่นมันก็ ไกลอีกเข้าแถวตอนเช้า อันนี้คือณัฐพัฒน์เป็นหัวหน้า ณัฐพัฒน์เป็นหัวหน้าเนาะ ณัฐพัฒน์เป็นหัวหน้าชื่อธนวัฒน์เหรอ โอ้ชื่อเนาะ ธนวัฒน์เนาะเราพูดผิดเอง ธนวัฒน์เป็นหัวหน้าทำงานได้ดีมากเลยอันนี้เราต้องเอาคุณภาพว่าเนาะ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิด ถามสัมภาษณ์ธนวัฒน์หน่อยปล่อยให้ทำเองนี่ไหวไหม คงลำบากไหม
ไม่ไหวครับ
คงจะไม่มีใครกระตือร้นใช่ป่ะ
บางคนเขาไม่ทำครับ
นี่ขนาดครูเอากล้องวงจรปิดขนาดนี้นะเขายังไม่สนใจเลยอ่ะ มันต้องเล่นอย่างนี้แหละยังเหลืออีกสองเวรเดี๋ยวก็รู้ว่าเวรใครบ้าง อันนี้ธนวัฒน์ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าหอเนี่ยแค่ว่าหน้าเข้าแถวเนาะ ตรงเข้าแถวเนี่ย เสร็จแล้วเนาะทีนี้ครูก็จะไปดูเวรสองเวรคือเวรห้องน้ำนอกหอ นะ เวรห้องน้ำนอกหอกับเวรขยะสองเวรยังไม่ทำเนาะ ประกาศ ถุงนี้ใครเอามาเก็บไว้ตรงนี้ถุงนี้นะนักเรียนหอพักทุกคนทั้งหอหญิงหอชาย ใครเอาถุงนี้มาใส่ตรงนี้ ใครเอาถุงนี้มาวางตรงนี้โปรดเอาไปทิ้งขยะด้วย นี่ อันนี้ทางเราทางเมื่อวานนี้เราไม่ได้เอานะครับก็มีตรงนี้แหละที่เอามากองไว้ตรงนี้ที่เดียวอันนี้ประกาศนะทั้ง หอหญิงหอชายนะทั้งหอหญิงหอชาย ดูด้วยนะครับ ใครที่เอากองขยะนี้มากองตรงนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่มีตรงนี้เลยมีกองตรงนี้ที่เดียวนะอันนี้ประกาศนะถ้าเกิดยังไม่รับสารภาพเสียคะแนนเก็บของครูหมดเลยนะ ถ้าใครรู้ตัวนะ ให้มาเอาออกด้วยนะตรงนี้นะ ตรงนี้เมื่อวานครูกองแค่หนังสืออย่างเดียวนะ และก็ครูก็ทำความสะอาดให้เด็กทำตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะสืบดูว่าใครมาไว้ตรงนี้ครูจะหักคะแนนของครูทั้งหมดนะ โปรดทราบด้วยนะ อันนี้คือนักเรียนเอามาทิ้งไว้ มาทิ้งไว้ตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวจะถามหาต่อ ผู้ชายเนาะครูถามเนาะ เมื่อวันก่อนครูเอาเฉพาะหนังสือไปวางไว้ที่ตรงนั้นแต่ตอนนี้ครูไพโรจน์บอกว่า แล้วไอ้พวกกองถุงปุ๋ยนั่นน่ะใครเอาไปวางไว้ครูอยากจะถามแค่นี้แหละ และครูพูดเมื่อกี้ ในกล้องนี้นะครูบอกว่าครูจะหักคะแนนเก็บนะถ้าสารภาพมาก็คือจบเลย เนี่ยไอ้ถุงปุ๋ยตรงนั้นประมาณ 4-5 ถุงอะนะใครรู้ตัวบ้าง ว่าใครเอาถุงปุ๋ยไปวางไว้ตรงนั้น ถุงปุ๋ยเมื่อวานน่ะไม่ใช่เมื่อวานนะไม่รู้วันไหนเนาะ ถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ย รู้ไหมถุงปุ๋ย นั่นน่ะ
ครับ
ใครเอาไปวางไว้ที่นั่น ไม่มีใครรับเลย
บ้านไหนครับ
ถุงฮะ
คืออะไรครับ
ถุงปุ๋ยอ่ะที่เราทำที่
อ๋อใช่ว่าครับ
ใช่วัดไม่ใช่ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรับทราบเลยครูถามผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อผมไม่เห็น
ถุงปุ๋ย
ผม
มันมีสองอย่างนะคือของเราคือกระดาษหนังสืออย่างเดียวเข้าใจไหม แต่นี้ก็ตกลงแล้วเราไม่รู้ว่าใครทำไม่รู้ว่าใครเอาไปเนาะเดี๋ยวจะมีการสอบสวนเนาะว่าให้รับสารภาพซะหน่อย ไม่มีใครรับเลยผู้ชายไม่มีใครถุงปุ๋ย
ว่า เช็คกล้องนะครับ
ฮะ
เช็คกล้องนะครับ
ไม่ใช่ครูจะบอกตรงนี้แล้วครูไพโรจน์บอกว่าถุงปุ๋ยเป็นของใครถุงปุ๋ยนั้นมีขยะมีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ ถุงปุ๋ยเนาะ ถุงปุ๋ยแล้วก็ คือครูก็เน้นที่ผู้ชายก่อน เน้นที่ผู้ชายก่อน เนาะ เน้นที่ผู้ชายก่อนไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับ มีใครรู้ไหมถุงปุ๋ยอ่ะ ไปดูเลยครับถุงปุ๋ยอยู่ตรงนั้นอ่ะเนาะ ไอ้นี้ครู ไม่มีใครรู้เลยเด็กหอชายไม่มีใครรู้เลย ถุงปุ๋ยแต่ที่เราเอาไปทิ้งนี่ใครช่วยครูวันนั้นอ่ะ ใครนะเอาไปทิ้งตรงนั้นอ่ะปัญจพลหรือเปล่า ปัญจพล ที่เราเอาไปวันนั้นอ่ะมีเฉพาะหนังสือใช่ป่ะ เฉพาะหนังสือกับรถเข็นใช่ป่ะแต่ถุงปุ๋ยเราไม่ได้เอาไปเลยใช่ป่ะ นี่แหละได้ข้อมูลคนที่ไปทิ้งวันนั้นอ่ะ มีปัญจพล แล้วก็ใครอีกสองคนอ่ะฮะ อะไรนะ ทีใครนะทีวี บอกชื่อชัดๆสิ ใครนะ
สวัสดีครับ
ฮะ มันคือเขาไม่เอาภาษาชื่อจริงเขาเอาพูดชื่อเล่น และครูรู้จักชื่อเล่นเหรอใช่ไหม มันบอกสิครูไม่รู้จักชื่อจริงครูรู้จักแต่ชื่อจริงไม่รู้จักชื่อเล่น นะ แปลกนะครูก็เคยบังคับไว้ ในห้องเรียนห้ามเอาชื่อเล่นมาให้ครูฟัง แล้วบอกบอดี้บ้างอะไรบ้างใครจะไปรู้จัก ต้องบอกชื่อจริงนะครับ โอ้ยพวกเขานี่ถนัดมากเลยชื่อเล่นเนี่ยนะ เอาละไม่มีใครรู้เดี๋ยวครูจะรู้ว่าใครเอาไปไว้ตรงนั้นคือถุงปุ๋ยวันนี้ยืนยันแล้วว่าครูเอาไปเฉพาะหนังสือใช่ไหม เอาเฉพาะหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครรับนะครูก็ต้องการที่จะทราบความจริง มันมีถุงปุ๋ยมีอะไรนะแค่นั้นแหละถุงปุ๋ยประมาณ 4-5 ถุงอ่ะเนาะไม่มีใครรู้เลยเนาะ